เรายังไม่จบกับ เพลงนี้เนาะ
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean.
เฮ้ยเอาไปห้อยไว้
Yeah, let's go outside.
สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สุดแสนจะพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นคลิปที่เราลงในวันคริสต์มาสพอดีเลยนะคะ วันนี้เนี่ยข้าวจะพาทุกคนไปซื้อของแต่งห้องในวันคริสต์มาสนี้นะคะแล้วก็ไปซื้อของขวัญต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้นะคะ ร้านที่เข้ามาเนี่ยเป็นร้านที่ทุกคน request มาเยอะมากๆ แล้วก็คือแบบก่อนหน้านี้คือข้าวถามพยายามถามทุกคนว่าไปร้านไหนดีทุกคนบอกว่าร้านนี้ก็เลยวันนี้ก็จะมาที่ร้านนี้นะคะ ร้านนั้นก็คือทุกคนเห็นแล้วแหละ เห็นยัง เห็นยัง เห็นแล้วเนาะ <laughs> ร้านนี้ก็คือ Mr.d.i.y. ค่ะทุกคน ก็เป็นร้านที่หลายๆคน request มาวันนี้เขาก็จะพาทุกคนไปซื้อของแต่งห้องของขวัญปีใหม่อะไรอย่างนี้กันเนาะ จากการสืบค้นมาเนี่ยร้าน Mr.d.i.y. นะคะเป็นร้านที่แบบว่ามีของหลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็มีของที่แบบเปลี่ยนไปตามเทศกาลด้วย วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยข้าวขออุปกรณ์ หน่อย ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเราต้องระวังเนื้อระวังตัวเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 เนาะทุกคนเราก็ต้องแบบรักษามาตรการ น่ารักมากเลยแพมซื้อ face shield วันนี้มาให้ ได้ปะ ได้อยู่ไหม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ ทุกคนเปลี่ยนแผนกระทันหันนะคะ เมื่อกี้คือ face shield คือแบบว่ามันสะท้อนแสงเนาะไม่เห็นหน้าก็ขอใส่เป็นแมสแทนแล้วกันเนาะไปมาดูฝั่งนี้ ทุกคนน้องต้นคริสต์มาสโอ้อุ๊ยอันนี้น่ารักอะ แพมอันนี้น่ารักมาก น่ารักมากมากเลย เอาอันนี้ไหมอันนี้กี่บาท เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า
ไปเอารถเข็นมา
ไปเอารถเข็นดีกว่า เดี๋ยวไปเอารถเข็นกันนะคะทุกคน เฮ้ยจริงๆอันนี้ก็น่ารักนะ
ไม่กลับไปมุมเดิมแล้ว
<laughs> เมื่อกี้นะอันนี้น่ารักอุ้ยอุ้ย35 บาทเฮ้ยเอาไปห้อยไว้ เขาบอกว่าวันคริสต์มาสอะถ้าเราเอาถุงเท้าไว้หัวเตียงอะจะมีซานตาคลอสมาใส่ของขวัญให้จริงปะจริงโอเคจะมีซานตาคลอสมาใส่ของขวัญให้เนาะ 35 บาทเองอุ้ยแพมอันนี้45 บาท เราต้องเอาน้องเขาคู่กันหรือเปล่าบางทีอะอุ้ยน่ารักอะดีปะ45 บาทอุ้ยดูดิแค่นี้ก็สวยละอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าโอ้โหทุกคนของแต่งห้องเยอะมากดูดิอุ้ยแพมอันนี้น่ารักทำไมเราเป็นอะไรกับถุงเท้าหรออุ้ยหมวกซานตาคลอส13 บาทค่ะทุกคนน่ารักปะ ไปเอาอุ้ยอันนี้น่ารักกว่า อุ้ยแพมเฮ้ยอันนี้ไม่ถึง100อุ้ยอันนี้105 บาทอุ้ยเอาอันไหนดีอ่ะอุ้ยเอาอันไหนดีอ่ะแพม ว่าอันไหนมันน่ารักหรอเฮ้ย53 บาท53 บาท มันเยอะมากเลือกไม่ถูก น่ารักอ่ะอันไหนดีอะแต่จริงๆอันนี้ก็น่ารักไหม อันนี้ก็น่ารัก90กว่าบาทเนี่ยอันนี้ก็น่ารักโหเยอะมากเลือกไม่ถูกเลย เอาอันไหนดีเขายังนึกไม่ออกเลยว่าเราจะไปแขวนตรงไหนของห้องประตูทางเข้าอันเนี้ยนะ โอเค งบประหยัดอุ้ย เขาชอบอันนี้อ่ะจริงๆอ่ะระหว่างอันนี้กับอันนี้โหอันนี้ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
เอาเล็กก็ได้
ทำไมอ่ะอันเล็กก็อันเล็ก เราขาดอะไรไปรู้ไหมเราขาดต้นคริสต์มาสอ่ะเฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ฉันอยากได้ต้น
เขาอยาก หันไปดูต้นนู้นเร็วเฮ้ยเขาอยากได้ต้นนี้ ต้นนี้ โห เขาอยากได้ต้นนี้
2,000
เอาต้นนี้ก็ได้ <laughs> ถ้าต้นเนี้ยไปไว้ในห้องก็คือแบบว่าทางเดินก็คือแบบหายไปแล้วอะหรือเราควรเอาต้นน่ารักน่ารักแบบนี้แต่จริงๆแล้วเราอยากได้ต้นกลางๆแบบครึ่งตัวอย่างเงี้ย ต้นคริสต์มาสมันมีสูงประมาณเอวไหมคะ
หมดแล้วว่าตัวเล็กอะค่ะ
อุ้ยเสียใจอะ ทุกคนมาดูอุ้ยกระดุงกระดิ่งอุ้ยน่ารักมากเลยน่ารักอะหรือเราจะเอาต้นใหญ่ไปทุกคนมันมีกระดิ่งอันนี้เอาไว้ไปตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยนะคะจริงๆแล้วอะแต่คือเราอะอยากได้ต้นคริสต์มาสมากแต่ว่ามันมีต้นใหญ่ไปเลยทำยังไงดีอะเรายังไม่จบกับมุมนี้เนาะอันนี้คืออะไรอะ อยากได้ต้นคริสต์มาสต้นกลางอะ
1 hour later.
สรุปนะคะเราก็ต้องเอาต้นที่มันเลยหัวเราไปนิดนึงเพราะว่าหมดทุกที่เลยขายดีมากๆต้นคริสต์มาสอันนี้พี่เขากำลังจะประกอบให้นี่คือต้นของเราเราเอาไปหนักเหมือนกันแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่าเราได้ต้นคริสต์มาสแล้วเราต้องหาลูกกระดิ่งอ่ะ แล้วเขาอยากได้สีทองอ่ะ อันนี้ก็เป็นเซต อุ้ยแพม อันนี้ 59 บาทเองอุ้ยสีทองสวยมาก อันนี้ดีอ่ะ อันนี้ก็ดี เอาสีไหนดีเลือกไม่ถูกอะสีนี้ดีแพมอันนี้ก็น่ารักนะจริงๆแล้วอ่ะอุ้ยของเยอะมากเอาจริง อันนี้ก็น่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้คือที่สุดในโลกตอนนี้ด้วยทุกคนค่ะนอกจากที่เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายแล้วมีของใช้เยอะแยะมากมายแล้วเขายังมีโซนหนึ่งที่แบบเขาชอบมาเดินมากนั่นคือโซนเครื่องเขียนที่เข้าไปซื้อปากกามาอันเนี้ย19 บาทเดี๋ยวเขาพาไปดูมาเร็ว นี่ทุกคนดูปากกาน่ารักมากนี่อันนี้คืออันนี้เขาซื้อไป19 บาทนะคะน่ารักไหมแล้วก็มีอันนี้ด้วยเขาชอบอันเนี้ยอุนจิเหรออุนจิอะอุ้ยมีเฟรนช์ฟรายด้วยทุกคนมีเฟรนช์ฟรายเอาอันไหนแพมว่าเขาจะเอาอันไหนเฮ้ยมีน้องแมวมีน้องขาแมวด้วย
แมว
เอาแมวเนาะอันนี้15 บาททุกคนแต่จริงๆเขาก็ชอบอันนี้ด้วยนะอันนี้คือเราสามารถแบบซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะทุกคนซื้อไปจับฉลากของขวัญอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเนาะนี่คือเราหลุดจากคริสต์มาสมาเรื่อยๆแล้วอะเราควรกลับไปอ๋อคือของขวัญปีใหม่เนาะ ไม่เอาอุ๊ยแพมเขาอยากได้อันนี้อะ
โอ้ย
เขาอยากได้อันนี้ จะไปกับแสงสี กับปีกที่สวยสวย ให้เหมือนพี่เสื้อราตรีราตรี เฮ้ยแพม นี่ไงที่เขาบอก14 บาท เอาไปกี่กระป๋อง 4เลยเหรอ โอ้เยอะจัง ทุกคนตุ๊กตาเยอะมาก ดูดิ คือใครนะคะที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่เนาะ มาดูที่ Mr.d.i.y. ได้เลย แล้วแบบราคาแต่ละอันคือแบบ100 กว่าบาท ไม่ถึง 200อ่ะทุกคน แล้วน้องแบบน่ารัก so cute มาก ดูดิอันนี้น่ารักมาก อันนี้135 บาทเองอะมีแบบตุ๊กตาที่เป็นต้นคริสต์มาสไหมอุ๊ยแพม อันนี้เหมือนแพมเลย อันนี้น้องคืออะไร น้องคืองูเหรอ น้องคืออะไร น้องคือปลาไหลเฮ้ย ชอบอันนี้อ่ะ อันนี้เป็นจุ๊บ ทุกคนก็เดี๋ยวข้าวขอตัวไปซื้อของก่อนนะคะ ไปเดินดูของก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ห้องเนาะ แล้วก็มาดูกันว่าวันนี้ข้าวจะแต่งแบบห้องในธีมคริสต์มาสยังไงบ้างสำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้กำลังจะหาของขวัญอะไรเงี้ยก็มาดูได้ที่ Mr.d.i.y. เนาะ วันนี้ข้าวก็ไป อ้าว นี่จะปิดคลิปแล้วเนี่ย ไม่ ไปค่ะ ไปที่ห้องกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ Mr.d.i.y. เนาะ ไปค่ะ ไปจ่ายตังค์ค่ะ ทุกคนเขาก็ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Mr.d.i.y. เนี่ยนอกจากเขาจะของถูกแล้วก็ของเยอะมากๆอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เขายังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกท้ายปีนี้ด้วยนะคะ นั่นคือกิจกรรมนี้เลยทุกใบเสร็จนะคะที่ซื้อครบ 250 บาทเนี่ยสามารถมาสแกน QR code ตรงนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆ เพื่อลุ้นรับ iPhone 12 Pro ได้ด้วยนะคะทุกคนกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมนี้เลย เพราะฉะนั้นสิ้นปีนี้รีบมาเล่นกันเลยนะคะ นี่เขาก็มีใบเสร็จแล้วเดี๋ยวสแกน QR Code แล้วเราก็กรอกข้อมูลลุ้นรับ iPhone 12 Pro เลย แล้วก็มีรางวัลอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนใครที่เป็นขาช็อป Mr.d.i.y. อยู่แล้วก็มาเล่นกิจกรรมนี้กันเลยนะคะ ส่วนใครยังไม่ได้ลองมาช็อปที่ Mr.d.i.y. ก็ลองมาดูนะคะ ของเยอะมากๆ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นปลายปีนี้ด้วยค่ะ เต็มมีต้นคริสต์มาสอีก ไปเอาของค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ข้าวก็ได้ของมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ที่เราซื้อมาจาก Mr.d.i.y. นะคะ เป็นร้านที่ทุกคน request มาเยอะมากวันนี้ก็มาเปิดดูกันว่าข้าวได้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่ทุกคนเห็นอันยิ่งใหญ่ด้านหลังข้าว ก็คือน้องต้นคริสต์มาสนั่นเอง ต้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 690 บาท เดี๋ยวข้าวเนี่ยจะให้ดูของที่ซื้อมาวันนี้แบบรวดเร็วเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งห้องกัน วันนี้เนี่ยข้าวอยู่ที่บ้านแพมเราจะมาแต่งกันที่บ้านแพมเนาะไปค่ะ ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือกระดาษห่อของขวัญนะคะ2สีเป็นสีขาวกับสีเขียวเนาะอันนี้อันละ 31 บาทนะคะ เอามาห่อของขวัญให้คนที่บ้านกันเนาะอย่างต่อมาทุกคนต้องไม่เชื่อว่าเขาซื้ออะไรมา ดีไหมดีมากแพมอันนี้คือแบบมันคือน้องขนขนอะคือเราก็คิดว่าเราจะไปตั้งไว้ข้างล่างน้องต้นคริสต์มาสนี้นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 199 บาท ดีมากมันแบบมันโซนุ่มอะต่อมานะคะ เราไปอย่างรวดเร็ว อันนี้เฮ้ยน่ารัก มันเรียกว่าอะไรอะมันเรียกว่าอะไรอะเนี่ยไปต่อนะคะอันนี้เป็นน้องกระดิ่งที่เอาไว้ตกแต่งน้องต้นคริสต์มาสนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 30 กว่าบาทมั้งไม่ถึง 50 บาทนะคะ แล้วได้ต้อง 6 ลูกอะคือแบบดีมาก แล้วก็อันนี้คือน้องไฟคริสต์มาส light อันนี้คือเข้าตกใจมากเพราะมันราคา 50 กว่าบาทไม่ถึง100ต่อมานะคะเป็นหมวก Santa Claus Santa Claus เป็นหมวกซานต้านะคะ อันนี้ 19 บาท อันนี้เป็น Snow Spray นะคะ คือข้าวอ่ะคิดไว้ว่าจะเอามาฉีดน้องต้นคริสต์มาสให้มันเหมือนแบบว่ามีหิมะตกลงมาที่ต้นคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ เราซื้อมาด้วยกัน 4 ขวดเยอะมาก แพมซื้อมาทำไมเยอะแยะ นี่กระดิ่งน้อยน่ารัก so cute ดูสิทุกคน อันนี้คือน้องกระดิ่งนะคะ เราจะเอาไว้ติดต้นคริสต์มาสนะคะ น่ารักมาก ต่อมา นี่คือกระเป๋าที่ข้าซื้อเอง อันนี้นะคะก็คือตรงกระดิ่งเอาไว้ห้อยแบบห้อยตรงประตูก็ได้เนอะน่ารักดี แล้วก็หวีผม
เออ
เอาเป็นแซนตี้ต้องหวีผมไงแซนตี้ขี้เหงา
เปลี่ยนเป็นแซนตี้ขยี้หัวใจ
อุ้ยโอ้ยได้แซนตี้ขยี้หัวใจ น่ากลัวแพมอันนี้น่ารักมากทุกคนคือมันน่ารักมากทุกคนเห็นแล้วแบบ สะอึ้งน้องถุงเท้านะคะกับน้องต้นคริสต์มาสสีทองน่ารักมากดูดิแล้วแบบเข้ามากแต่คือแบบน้องอันใหญ่มากอะน้องอันใหญ่มากช่วยด้วย แต่ว่าก็คงต้องเอาน้องไปไว้ตรงอื่นนะคะสองคนนี้ นี่ชิปชาอากาศอุ๊ยเอาไว้บนยอดได้ปะ นี่อันนี้น่ารักมากแขวนตรงประตูก็ได้แขวนตรงแบบข้างๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะน่ารักมากเลย แล้วก็มีอันนี้โอ้ยอันนี้น่ารักมากทุกคนแบบ ข้าภูมิใจนำเสนอมากน้องคือแบบลูกกระดิ่งที่แบบว่าเอาไว้ห้อยต้นคริสต์มาสอะแต่มันเป็นสีชมพูทองทองอะไรอย่างเงี้ย ก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ต้องดูย้อนดูต้นคลิปเอาต้นแค่เนี้ยแต่คือแบบลูกกระดิ่งคือแบบใหญ่เท่านี้แล้วอะก็ทุกคนค่ะเดี๋ยวข้าขอตัวไปจัดห้องก่อนนะคะแล้วห้องออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวข้าจะถ่ายให้ดูทีหลังนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ อุ้ย บังแสงไฟหมดแล้วไม่เป็นไร แล้วลมแรงก็มีนะ
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, And
ทุกคนคะแล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับต้นคริสต์มาสกับมุมคริสต์มาสของเรานะคะ อาจจะเป็นมุมเล็กๆเนอะแต่ก็ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ก็ขอให้ทุกคน happy นะคะ ไปเที่ยวไหนก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคะ วันนี้ข้าวหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Khawwi ด้วยนะคะ วันนี้ข้าวก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Now this Christmas.